สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาพบกันอีกเช่นเคยกับ Koi to You นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมพามารับชมนะครับงานที่เรากำลังรีโนเวทปรับปรุงแก้ไขบ่อกันนะครับที่พัฒนาการ สามสิบสอง นะครับหมู่บ้านเดอะเจนซี่นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างตามผมมาดูกันเลย ครับและตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่หน้างานนะครับที่เรากำลังเริ่มดำเนินการแก้ไขนั่นเองนะครับบ่อนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีจุดแก้ไขหลายจุดเลยนะครับที่จะทำให้ เป็นการรีโนเวทครั้งยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าอันดับแรกเลยเนี่ยมีการทรุดตัวของบ่อและตรงกระเบื้องตรงขอบบ่อนะครับที่เห็นตรงนี้เราเพิ่งแยกกันเสร็จเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ ถัดมาเนี่ยทิศทางการไหลของน้ำนะครับน้ำออกไหลออกนอกบ้านแล้วก็รอบน้ำอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะปรับแต่งให้น้ำไหลเข้าบ้านนะครับแล้วก็มีม่านน้ำตกสวยๆนะครับอยู่ตรงนี้
Okay.
ถัดมาตรงบริเวณนี้เดี๋ยวผมก็จะทำพวก skimmer อะไรต่างๆเพื่อดึงผิวหน้าน้ำกลับเข้ามานะครับ อ่ะเดี๋ยวพามาดูตรงในบ่อปลากันก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูระบบกรองกันดีกว่าว่ามีจุดไหนกันบ้างนะที่ต้องแก้ไขเชื่อว่าพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยดูปุ๊บจะรู้เลยว่าโหมันแบบซับซ้อนมากต้องแก้ไขแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลย ครับและตรงนี้นะครับที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็เป็นบริเวณพื้นที่ที่มีการทรุดร้าวกันเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้เราสกัดเปิดผิวมาดูแล้วปรากฏว่าเหมือนว่า ตัวขอบบ่อเดิมและพื้นตรงนี้ที่มันขี่กับ footing เดิมนะครับที่มันทับอยู่บน footing เดิมเนี่ย มันคนละโครงสร้างกันทีนี้เวลามันไปทับกันเนี่ยเวลาบ่อปลาทรุดเนี่ยเนื่องจากบ่อนี้เข็มลงไว้เป็นเข็มปูพรมนะครับดังนั้นเวลามันทรุดตัวเนี่ยแต่ตรงนี้เนี่ยที่ยืนอยู่บน footing เนี่ยไม่ทรุดปรากฏว่ามันเกิดรอยร้าวรอย crack นะครับดังนั้นเนี่ยพอเรารื้อออกมานะครับพอเราทราบสาเหตุปุ๊บเนี่ยก็ก็ไล่เช็คกันปรากฏว่าเราจะต้องแก้ไขโดยการเปิดผิวกระเบื้องเปิดผิวทั้งหมดเลยนะครับเนื่องจากการเทโครงสร้างเดิมนะครับเทมาเนี่ยแล้วก็มีการแต่งผิวปูนขึ้นมาอีกประมาณสิบเซน ดังนั้นเนี่ยพื้นโครงสร้างมันทรุดลงไปแต่พื้นผิวปูนอีกสิบเซนมันไม่ทรุดตาม มันก็เลยเกิดรอยร่อนออกหมดทั้งหมดนะครับเป็นรอยร้าวรอบบ่อเลย ดังนั้นเดี๋ยวเราจะแยกทั้งหมดเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็เสียบเหล็กต่อเป็นโครงสร้างขึ้นมาแล้วก็ประกบเทขอบบ่อให้สูงขึ้นเท่ากับตรงบริเวณนี้นะครับ แต่ตรงที่ผมนั่งอยู่ตรงบริเวณนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแยกจอยออกจากกันนะครับ ประมาณสองเซนดังนั้นอนาคตสมมติบ่อปลาทรุดอีกอ่ะก็ทรุดไปเป็นอิสระกันแล้วคราวนี้มันจะไม่ทับซ้อนกันแล้วนะครับ มันก็จะเกิดการแยกอิสระซึ่งกันและกันอ่าอันนี้ก็เป็นส่วนแรกนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น skimmer เดิมนะครับ น้ำเนี่ยมันไหลออกนอกบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะแปลงตรงนี้เนี่ยให้เป็นม่านน้ำตกที่มีหินธรรมชาตินะครับ ออกมาเป็นลิ้นรับรองสวยแน่นอนแล้วก็เป็นสิ่งแปลกใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอชมมุมนี้กัน เราพยายามจะสร้างให้ทิศทางการไหลของน้ำเนี่ยไหลเข้าบ้านนะครับ
Okay.
แล้วก็บริเวณด้านหลังตรงบ่อกอตรงนี้เนี่ยเราต้องการกำหนดให้เป็นน้ำนิ่งๆ เพื่อให้มองปลาได้ชัดเจนนะครับ ตอนนี้เดิมเนี่ยมองไม่เห็นปลาเลยเพราะน้ำกระเพื่อมทั้งบ่อนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนแก้เสร็จกัน ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ coring แล้วก็ทำเป็นจาน skimmer นะครับ ปกติเนี่ยเราจะใช้เป็นแบบชิดกับผนังแต่บ่อนี้เทโครงสร้างเดิมไปแล้วมันสามไม่สามารถสกัดแล้วก็ใส่เป็นแบบชิดผนังได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ coring สามจุดนะครับ แล้วใส่เป็นจานดึงผิวหน้าน้ำเพื่อให้น้ำที่ไหลมาทางเนี้ยพวกฟองอะไรต่างๆเนี่ยไหลเข้ากองไปแล้วก็ล้นออกนอกระบบไปเลยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของพื้นบ่อนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ สังเกตไหมครับว่าพื้นบ่อเนี่ยเดิมทีนะครับ ไม่มี slope ไม่มีความลาดชันเลยนะครับทางดังนั้นเนี่ยจะทำให้ขี้ปลาสิ่งสกปรกอะไรต่างๆ เนี่ยตกค้างที่ก้นบ่อกันแบบเยอะมากเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยทางเราก็เลยไหนๆก็ renovate แล้วนะครับ ก็เลยปรับ slope เลยนะครับ ปรับให้มีความลาดเอียงลาดชันนะครับ ซึ่งจะช่วยทำให้ขี้ปลาของเสียอะไรต่างๆ เนี่ยไหลเข้าสู่สะดือได้เป็นอย่างดีนะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยในส่วนนี้เราก็เสริมให้ด้วยนะครับทำให้ออกมาให้ดีที่สุดในครั้งเดียวเลยครับ
Okay.
ถัดมาในบ่อกองนะครับ ตอนนี้เนี่ยไล่ step แบบว่าสับสนมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย อันนี้คือเป็นช่องสะดือนะครับ อยู่ตรงกลางบ่อเลยนะครับ บ่อกองแล้วก็มาเป็นไล่เป็น step ทุกไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยแต่ผ่านนี่ครับมาดูตรงนี้เลย น้ำทั้งบ่อเนี่ยจะต้องผ่านท่อแปดนิ้วด้วยกัน ดังนั้นเนี่ย flow rate มันไม่ได้ เวลาเราเลี้ยงปลาไปสักพักหนึ่งเนี่ย น้ำมันจะไหลแรงขึ้น พอไหลแรงขึ้นมันจะไปกวนตะกอนอยู่ที่อยู่ด้านล่างให้ฟุ้งขึ้นมานะครับ และที่สำคัญออกซิเจนเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเดิมก็ฝังไว้อยู่ข้างล่าง เวลามันเป็นฟองบุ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 งขึ้นมานะครับ มันก็จะไปกวนตะกอนทำให้ฟองเนี่ย ไปไปกระเพื่อมพวกฝุ่นตะกอนที่มันอยู่ในวัสดุกรองมันก็เลยทำให้น้ำเนี่ยเป็นขุยๆ เดี๋ยวเราจะแก้ไขใหม่ให้มันอยู่ด้านบนวัสดุกรองอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์คร่าวๆนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีพื้นไม้ พื้นไม้เดิมเนี่ยนี่เลย ใช้พื้นไม้ไม้สนน่าจะเป็นไม้สนนอกครับนี่ผุเปื่อยหมดแล้ว นี่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นไม้ ดับเบิลยู พี ซี นะครับ แล้วก็ใช้เป็นโครงสแตนเลสมันก็จะอยู่ทนกว่านี้แล้วก็เปิดเบาๆด้วยเพราะอันนี้เวลาเปิดทีต้องเปิดทั้งแผงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าขั้นตอนการทำงานเป็นยังไงแล้วก็พอเสร็จออกมาเนี่ยสวยขนาดไหนนะครับอันนี้คือภาพเริ่มต้นนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับกับบ่อนี้นะครับสวัสดีครับ
ท่านใดนะครับสนใจสอบถามนะครับ ก็ติดต่อกันที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ s i koi to you นะครับ มีเครื่องหมาย s i นำหน้า หรือโทรสอบถามได้เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า นะครับ แล้วก็เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สี่ หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอย ทู ยู ดอท คอม ครับ